เกษตรกรในพื้นที่ตำบลกาลิซา อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนยางพาราเป็นหลัก แต่เนื่องจากเกษตรกรได้ประสบกับปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ ฝนตกชุก และประสบปัญหาโรคใบร่วงยางพารา ซึ่งมีการระบาดหนักในพื้นที่ ทำให้ผลผลิตลดลง เกษตรกรขาดรายได้ จึงมีแนวคิดหันมาปลูกทุเรียน เนื่องจากมีราคาผลผลิตสูง เป็นที่ต้องการของตลาด และมีการรวมกลุ่มผู้ปลูกทุเรียนเป็นกลุ่มส่งเสริมอาชีพ สำนักงานเกษตรอำเภอระแงะได้ดำเนินการใช้ระบบส่งเสริมการเกษตรไปขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ T&V System ซึ่งมีด้วยกัน 5 องค์ประกอบ องค์ประกอบที่ 1 การจัดการข้อมูล Data Management มีการจัดทำข้อมูลทุกระดับ ทั้งระดับครัวเรือน ระดับกลุ่ม ระดับตำบล และระดับอำเภอ เพื่อนำข้อมูลไปวิเคราะห์และใช้ประโยชน์ในการจัดการและพัฒนา ตลอดจนใช้ข้อมูลบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง องค์ประกอบที่ 2 การถ่ายทอดความรู้ Training กระบวนการพัฒนาเจ้าหน้าที่เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ สมรรถนะ และทัศนคติที่ดีต่อการทำงานส่งเสริมการเกษตร โดยใช้เวทีประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอประจำสัปดาห์ เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจ ติดตามความก้าวหน้า แก้ไขปัญหา เชื่อมโยงการดำเนินงานสู่เจ้าหน้าที่ องค์ประกอบที่ 3 การเยี่ยมเยียน Visiting เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอระแงะ ลงเยี่ยมเยียนเกษตรกรทั้งรายบุคคลและรายกลุ่มผ่านเกษตรกรต้นแบบ สมาชิกกลุ่มส่งเสริมอาชีพ และจะติดตามเยี่ยมเยียนผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อถ่ายทอดความรู้ ทำให้เกษตรกรเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร องค์ความรู้ และเทคโนโลยีที่เหมาะสม องค์ประกอบที่ 4 การสนับสนุน Supporting มีการสนับสนุนทางองค์ความรู้ด้านวิชาการ ให้ความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ สนับสนุนให้เกิดการรวมกลุ่มเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนในอนาคต องค์ประกอบที่ 5 การนิเทศ Supervision มีการนิเทศงานจากสำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาส และผ่านเวทีประชุมประจำสัปดาห์ ทำต่อเนื่องในทุกๆ เดือน เป็นการติดตามประเมินผล และร่วมกันแก้ไขปัญหาในท้องที่ รวมถึงแนวทางที่จะพัฒนากลุ่มเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้คุณภาพ เพื่อเกษตรกรได้ขายในราคาที่สูงขึ้น รายได้เพิ่มขึ้น มีความเป็นอยู่ดีขึ้น มีความมั่นคงในอาชีพอย่างยั่งยืน ผลสำเร็จที่ได้นำระบบ T&V System มาใช้ในการปฏิบัติงาน ที่เห็นได้ชัดกับเจ้าหน้าที่ ทำให้เจ้าหน้าที่มีศักยภาพในการทำงานมากขึ้น ได้รับการพัฒนากระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ มีการวางแผนการทำงาน มีการวิเคราะห์ผลหลังจากการทำงาน และสามารถวางแผนพัฒนางานได้มากขึ้น